อ้าวอย่างเท่
โคตรเท่อะ
จาน ไอ้เท่จังจานเท่
เอ้ย เออ
บัดดี้
มองกล้องด้วยสิโอ้โหว้าวุ่นโอ้โห
เอ้ยบัดดี้เท่ เออเอาอย่าง
อะไรจะขนาดนั้นนะ
ก้าวหยุดทำมีมเถอะก้าวพอแล้วก่อนเดี๋ยวหน้าก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวได้หนึ่งโอเค
เก้า สัมภาษณ์ก่อน เออ
มา
ครับ
3 2 1 อ่ะเพิ่งผ่านพ้นไปกับ
ไป
ครับ
4 Queen
ครับ
คอนเสิร์ตพี่ก้าวก็ไปเชียร์มาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ไปดูมาครับ ใช่ครับ สนุกมากเลยครับ
มีซีนประทับใจไหมคะสำหรับคุณแฟนของเรา
โอ้ย เยอะแยะเลย โอ้ใครไม่ได้ไปดูนี่ เสียดายแทน
พลาดนะ
เสียดายแทน ใช่
ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง
โอ้โห ตอนนั้นนะ ผมไปเข้าห้องน้ำพอดี
เอา
ล้อเล่นล้อเล่นอยู่ผมต้องดูอยู่แล้ว
อยู่ดิ อยู่
โชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา
นี่
ใช่ สนุกมากครับ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวว้าวเลยแบบโห Summer Girl เงี้ยโอ้ดี่ดีแบบ
นี ชุด
เท่มากครับ
ชุดล่ะเห็นแล้วหึงไหมฮะ
ไม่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 ทำไมอ่ะ
ไม่ห่วงเลยเหรอ
มัน
ชุดเขาเซ็กซี่นะ
อ๋อเซ็กซี่เหรอ โอ้ปกติปกติอยู่บ้านก็แต่งอย่างนั้น
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
glitter แบบนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเดินมาเดินห้องเดินห้างก็แต่งเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
ใช่ เป็นเรื่องปกติ ใช่ครับ
น่าจะไม่ปกติอะตอนนี้
ใช่ใช่ ครับฮะ แต่สวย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 ทุกคนเลย ใช่ แต่ว่า มันก็ ใช่
<laughs> เดี๋ยว
ก็ต้องมาก็คงต้องอย่างนั้นใช่
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกมันไม่สวยสำหรับเราแล้วเนาะ
สวยสวยทุกคนแหละ ทุกคนก็มีความสวยที่แตกต่างกันไป
แต่สวยสุดคือใคร
แต่เราก็ชอบของเราแบบนี้ไง ใช่ไหมใช่ใช่
แต่บนเวทีนี้คือต้องให้ใครที่หนึ่งฮะ
อะไรนะฮะ
บนเวทีต้องให้ใครที่หนึ่ง
โอ้โห แน่นอน พี่โอ๊ตปราโมทย์วันนั้นเพราะว่าไม่คือเพราะว่าเขา
<laughs> มาแทน
มาเขาเรียกว่าอะไรมากอบกู้สถานการณ์ไว้ได้ก็คือแบบว่าแต่ชื่นชมมากเพราะว่าพี่โอ๊ตโหซ้อมแค่วันนั้นเลยมั้งแล้วก็เล่นเลยแล้วโหเขาตลกมากฮามาก
มาช่วย แล้วถ้าเป็นก้าว Retrospect อ่ะ
สุดยอด ถ้าเป็นผมเหรอครับ ไม่น่าเป็นผมอยู่แล้ว เพราะว่าไม่น่าเหมาะกับคอนเสิร์ตเขาใช่ครับ
เพราะหลายคนจะลุ้นนะว่าก้าวจะมาเป็น guest ให้วีหรือเปล่า
ไม่ได้สิ มันก็ไม่งั้นมันก็จะแบบ โอ้ย ไม่ได้หรอก ใช่
<laughs>
เพราะเขาไม่เลือกเรา
เละเหรอ
<laughs> ผมไม่ได้แบบแต่ผมอ่ะจริง ๆอ่ะนั่งดูข้างล่างก็มีความสุขแล้วก็ดีใจกับ ทั้งสี่คนด้วยนะครับทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่อง <laughs> 4QUEEN เฉยเลยนะ
หนังสัมไปแล้วหนังสัมภาษณ์ไปแล้ว
โอเคโอเคก็ ดีใจยินดีด้วยกับ ศิลปินหญิงทั้งสี่ท่านเลยเพราะว่าผมว่ามันหายากนะการที่แบบ generation เดียวกันแล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานของตัวเองเป็นเดี่ยวเงี้ยแล้วเราได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้มัน แล้วใหญ่มากจริง ๆอ่ะก็ผมก็ชื่นชมแล้วก็ อยากให้ทุกคนก็ติดตามพวกเขาต่อไปอะ
เออ
ใช่
จริง
แต่มีดราม่าเต็มทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
เหรอครับ
เออ
แบบบัตร เรื่องบัตรเหรอหรือว่า
เออเรื่องแบบว่าเข้างานช้างาน late อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เห็น เห็นมีคนถ่ายคลิปเก้าว่าเก้าเดินหาทางเข้าเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เออ
มันบอกว่าแต่ของ
คนเยอะคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้
เออ เออ
ทำงานอยู่ที่นั่นผมไม่เลย ไม่สามารถแจกแจงรายละเอียดได้นะครับผม
ไม่รู้รายละเอียดเออ
ก็ไปถามคนจัดนะฮะ
อ่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ผมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่เกี่ยว นะครับ
<laughs> ออกตัวก่อนเลย
ผมไม่รู้เรื่องไงไม่รู้จะตอบยังไงใช่
เออเออ
เออ
เออเออ
แต่ no comment ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตมันมีดราม่าของ พี่สาวอะไรเงี้ยได้วีเขาเครียดไหม
ครับ ก็เช่นกันครับผม ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ครับ
ไม่รู้ เออ เออ เออ
เราได้เห็นไหมพอแบบในทวิตมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีได้ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ใช่ครับ ไม่ได้ขนาดนั้นครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็เล่นทวิตเก่งซะด้วยทีนี้ก็โอ้โหสไลด์กันไปมั่ว
อืมอืม เออ เออ
ก็ ทีนี้ก็
ว้าวุ่นเลย
วาวุ่น
อยู่ไปลบ account ตัวเองเฉยเลย
เอ
เอา
มันก็อะไรอย่างนั้นใช่
า เอา
เอาหมดช่องทางโปรโมทให้
ใช่
ไม่มีช่องทางอะไร
แฟนแล้วนะ
ไม่แต่ Twitter ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วแต่
แล้ว เออ
อ่า
นี้มันเรียก Twitter แล้วนี่เขาเรียก
X X
X
เออ
เออ
เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะ
เออ
เฮ้ยอย่าไปพูด
งงเหมือนกัน
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปถามเขาเหมือนกัน
เขาเดี๋ยว เออเออ
เปลี่ยนทำไมวะ
เออ
แม่งไอเราก็
ซึ่งเรื่องดราม่าเราก็
เออ
หาสีฟ้าก็หาไม่ค่อยเจออยู่แล้วใช่
หาไม่เจอแล้วทีนี้
เป็นสีดำ
ทีนี้ก็โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เออ
เพราะ background หน้าจอสีดำไง
เออเออ
โอ้ทีนี้กลืนเลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอ
เอออันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ
เล่าให้ฟังเฉย
ถามว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้
เรื่องดราม่าถามถึงเรื่องด
ๆอันนี้คือระบายระบายหรืออะไร
ไม่เกี่ยวไม่มันไม่เกี่ยวกับผม
ราม่า
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เออ
จริงๆเก้าเคยสงสัยไหมเวลาที่วีเขาขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรทำไมเขาถึงไม่เลือกเราไปเป็น
ครับ
guest
เออ
สักงานเดียว
ม
จริงๆผมว่ามัน
ี
มันก็คงเป็นเรื่องความเหมาะสมนะมั้ง
เออ
นะ
หรือเขาเข็ดจากคอนเสิร์ตก้อยนัตตี้ดรีมหรือเปล่า
เออ
อันนั้นมันไม่ได้เลือกไง
อันนั้นบังคับ
ใช่คือก้อยนัตตี้ดรีมเขาเลือกเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเขาไง
อ๋อ
เออเออ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเปิดอัลบั้มเขาก็ไม่เลือกเราให้เรา
เอาวีไม่ได้เลือก
เก็บไว้สักแบบประมาณครบรอบ40
มานั่งข้างล่าง
ปี Violet Voltier อาจจะได้ขึ้นใช่ประมาณนั้น
อ่า
น้อยน้อย
เราจะขึ้นไปทำอะไรอ่ะก้าว
เรารอถึงตอนนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไป <laughs> ไถวีลแชร์เล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร
มีคุยแบบน้อยใจไหม
ขึ้นไปอะไรเนี่ย
เออมันน้อยใจมาก
ว่าเฮ้ย เราก็เป็นนักร้องนะเว้ย
เออ
อ่า
ผมอยากวากให้คุณ
เออ
ไม่ก็
ครับ
จริงๆอ่ะคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขเราก็นั่งดูข้างล่างเราก็ได้เห็นครบองค์ประกอบไง
อืม
อ่า
เวลาเราไปเป็น guest เนี่ยพี่รู้ใช่ไหมว่ามันแทบจะไม่ได้ออกมาดูหรอก
อ่าใช
อืม
มันก็จะได้
่
เขาเรียกว่าอะไรอยู่หลังเวที standby อะไรอย่างนั้น
อืมอืม
ผมก็ได้นั่งดูมันก็ดีใช่
แค่ดูภาพรวมก็พอใจแล้วเออแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ย
เออ แบบนี้ถ้าเลโทมีคอนเสิร์ตจะเอาเขาไปเป็น guest ไหม
อืม
ก็ ไม่แน่เพราะว่าเป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องถามวงด้วยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะ
เออโยนให้คนอื่นไปก่อน
เป็นไง
นี่เราก็เลือกได้
ไม่รู้ว่า เราก็ไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้นใช่
เออ เออ
ใช่ใช่ครับ
ระวังคำพูดมากแล้วกลัวมีปัญหาตอนกลับบ้านหรือยังไง
ใช่ครับ ไม่มีก็คือ โอ้ยก็ถ้าสมมุติเลโทมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
เออ ฮะ
ก็ ก่อนอื่นเลยให้มันมีก่อน หมายถึงว่าถ้ามีปุ๊บโหจะดีใจมากเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือไปฟังเพลงของ
เออ เออ
Retrospect ก่อน
นี่
เยอะๆออกเพลงใหม่มา
เออ
วนดูไปอย่างนั้นอ่ะ
เออวนๆไป
ให้ยอดวิวมันทะลักเลย
เออ
แล้วก็คุณก็ นั่นแหละ
อ่า
ถึงเวลามันก็จะได้มี
มีคอนเสิร์ต
อะไรที่คุณ
เออ
อาจจะสนุกได้มากกว่าเดิม
เออ
รอนะฮะ
เออ
ครับผม
ภูมิใจไหมฮะคนรักแฟนเราเยอะขนาดนั้น15,000คนเต็มไปหมดเลย
ครับ ดีใจดีใจดีใจด้วยใช่ก็โห
อืม
เรา มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมาย สำคัญเลยนะของวงการเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม เออ
ที่ศิลปินหญิงเดี่ยวแต่ละคนแบบ
อืม
คือ มีหลายสไตล์ด้วยแล้วก็เขาก็มาทำคอนเสิร์ตร่วมกันมันได้เห็นว่าแบบเนี่ยตอนนี้วงการเราแบบโอ้โห
เออ เออ
คือมันแข็งแรงมาก
เออ
มีแฟนเพลงที่หลากหลายแล้วก็ เขาก็มีทางไปของเขาที่แบบ สวยงามอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลกำไรของคนฟังอย่างเราใช่ครับ
อืม ไม่มีแบ่งค่ายด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 จริงๆเขาแบ่ง
อืม เขาแบ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือเขารวมกันเฉยๆ
เขาแบ่ง เขารวมกันเฉยๆโอเค
ใช่ครับใช่ครับพี่
ได้ กาวโอเค
ใช่ครับโอเคไม่ได้อะไรเลย
โอเค ไม่ได้อะไรเลย